งู งูงูสนใจ งูสนใจเอาจำเว้ย โดนหลุด โดนแล้ว ไอ้โดไอ้โด ไอ้โดโดโอ้ยโดแว้น โดแว้น ไซเนี่ยเหรอมั้ง โดนจนได้ครับ กัดออดจำนะครับกัดผิดไปทีแล้วก็ตามซ้ำ คลองนี้มันก็น่ามีจะโดใหญ่เนาะ โอ้มีแต่ไซป๊อก หลุดซะ ออดจั๊มของน้าเป็นหนึ่งครับบ๊อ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 บโดนเลย โอเค ออดจั๊มเดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยมันไป ไซส์8นะค่อยมา นี่ยังอยู่ไซส์3ไซส์4ครับ ขีดนะไม่ใช่โล ปล่อย ไปเรียกตัวใหญ่มากัดกู โอเคครับผมออดจั๊มของนับเป็นหนึ่งครับ สุดยอดมากครับ